สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีกับน้องบุญเหลือนะครับนี่ครับ น้องบุญเหลือสุดหล่อของเราครับ หายดีแล้วนะครับ นี่ครับ น้องบุญเหลือจะไปไหนครับ ตอนนี้ครับรู้ไหมครับ จะพาน้องเหลือเดินเล่นนะครับ เดินเล่นนะครับบุญเหลือ บุญเหลือครับสวัสดีครับหน่อยบุญเหลือครับ
ครับด้วย ครับผม
เหลือครับสวัสดีครับ ไม่สวยเลยครับ เหลือสวัสดีครับ
ครับบนสูงเลยบนสูงครับ
สวัสดีครับสุดหล่อครับสุดหล่อครับสวัสดีครับสวัสดีทุก ๆกำลังใจนะครับ กับน้องควานครับ น้อง ควานชื่อควานสอนนะครับ ควานสองครับ ควานสอนเพชร ลูกพี่ลูกน้องกับผมครับ ลูกพี่ลูกน้องเป็นน้องผมครับ เป็นเส้นทางเดินไปไหนครับบุญเหลือนี่ครับ เป็นเส้นทาง เดินไปหาแม่นะครับ เดินไปหาแม่ เดี๋ยวผมจะพาน้องบุญเหลือไปเล่นกับแม่ เพราะว่าตอนนี้ น้องบุญเหลือคือ เรียนเรียกว่าได้เรียนวิชาหลายๆหลายๆเรื่องหลายอย่างเริ่มเกิดความคุ้นเคยครับ ทีนี้ก็จะได้เห็นแม่ครับ ผมจะพาน้องบุญเหลือ พาไปหาแม่ครับ ไปดูสัมผัสแรกที่น้องบุญเหลือจะได้เจอแม่จะเป็นยังไงครับ ว่าตอนนี้น้องบุญเหลือเริ่มรู้เรียกว่ารู้ความ
รู้ความรู้ความ
รู้ภาษาหรือรู้เรียกว่ารู้ผิดหรือถูกครับ เริ่ม รู้เหตุผลครับ การเข้าเรียนจะเป็น ยังไงยังไงครับ นี่ครับ ถ้าไม่รู้ก็คือหมายความว่าการเดินอย่างนี้ไม่ใช่จะเดินง่ายๆนะครับ เขาจะตื่นตกใจนี่ครับ เอาไม่อยู่นะครับนี่ครับ อันนี้เขาเริ่มรู้แล้ว นี่เดินแบบชิวๆมากครับ นี่เพิ่งออกได้ เดือนหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่ง เดือนกับไม่กี่วันครับเนี่ย ก็เดี๋ยวผม จะพาน้องบุญเหลือไปหาแม่นะครับ ไปหาแม่วงเดือน สู้ๆครับบุญเหลือ เดี๋ยวควานเขียวจะพาหนูไปหา กับควานน้องสอนครับ จะพาไปหาแม่วงเดือนนะครับ แม่ ลูกเจอแม่ก็จะเกิดความ จะเป็นยังไงครับ เข้าเรียนมีพื้นฐานแล้วครับ มีพื้นฐานแล้วก็จะให้เขาไปหาแม่สัมผัสแน่ ในแม่เขาอยู่ไหนหนูจำได้ไหมแม่อยู่หนูไหนครับ อยู่ เหลือ เวลาเข้าแม่ครับก็เวลานั้นก็เอาออกจากกันก็ง่ายครับเพราะว่าเขารู้
โดนพลายดิ
แล้วครับ นี่ไม่ใช่แม่นะครับตัวนี้ เนี่ยอันนี้ชื่ออะไรลืมแล้ว ตัวนี้
มาไอ้ ดอกไส้ดวงไส้มั้ง
ดอกสร้อยวะ
ไส้ทองเหรอ
สร้อยทอง สร้อยทอง เหลือสุดหล่อครับ
น้องสวย
เหลือบุญเหลือ
โอ้ยบ่ดีคือหลาย
ครับออนดีครับก่อน
ครับผมครับ
ครับด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆครับสุดหล่อครับสวัสดีครับ
ดูสูง ครับ
สวัสดีครับ <laughs> งานนี้เขาจะใหญ่กว่าน้องดาวครับจะ ยาวกว่าน้องดาวนิดนึงครับงาบุญเหลือสุดหล่อครับ เดี๋ยวจะพาหนูไปหาแม่นะครับ ก็แล้วแต่ ประสัดกระบืน <laughs> นี่ บุญเหลือ ไหนแม่หนูครับจุ๊บครับ
เราความโดดตัวเสียงมันรถมาอยู่ เสียงรถมาจูบูจู
ไป เดี๋ยวปล่อยเขาไปเขาให้หาแม่ ครับ
สวัสดีจ้าบุญเหลือ
นี่อ้อมกอดแรกครับที่หาแม่ครับ นี่เป็นยังไงครับ
มาแล้วปั๊บ
หาแม่ครับบุญเหลือสัมผัสครับ สัตว์มัดไว้ปะเพื่อความไม่ประมาทแม่เขาครับ เพราะว่ากลัวแม่เขา <laughs> ครับสวัสดีครับ เหลือ เอา แล้วกวับเรือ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  จับไว้กลัวน้อง บุญเหลือจะพาวิ่งครับ เพราะว่า <laughs> ถ้าผูกแม่เขาไม่เป็นไรครับเพื่อความปลอดภัยครับ
ดันมา ก่อนใหม่ก็ไอ้หนอเรือ
<laughs>
ดันโน่นอะ
เหลือ
ดีใจดีใจ
ดีใจครับได้เจอแม่ก็
ตื่นเต้น
เนี่ยเดี๋ยวจะผูกแม่เขาไว้เพื่อความไม่ประมาทเพราะว่ากลัวแม่เขาพา ลูกเขาวิ่งด้วยครับเพราะว่าแม่เขาเป็นช้างที่ เป็นช้างที่ตื่นตกใจ รถ มอเตอร์ไซค์รถ อะไรนะ บิ๊กไบค์ครับได้ยินเสียงบิ๊กไบค์ไม่ได้เขาจะตกใจครับแม่เขา นี่ครับบุญเหลือมาหาแม่แล้วครับ
มวยซีเลยเนาะ บวน
นี่สัมผัสแรกครับที่ได้เจอแม่ครับ ก็ไอ้ร้องไอ้ที่น้องร้องนี่คือร้องแบบอ้อนแม่ครับ <laughs> นี่บุญเหลือ ทีนี้ วันนี้ก็มี คุณพี่จุฑามาศครับ ใจดีครับคุณพี่จุฑามาศและครอบครัวนะครับ ได้ ให้ค่าขนมน้องบุญเหลือครับกับ นะครับกับแม่วงเดือนครับเดี๋ยวผมก็จะให้น้องบุญเหลือลูกเก็บไหมครับ อนุไอ้น้องควานครับ พาน้องบุญเหลือมา ครับ
มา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 
นี่ครับ
มา มามามา
คุณพี่จุฑามาศครับต้องขอบคุณมากๆเลยครับและครอบครัวนี่ครับ
มา
และครอบครัวครับ
เก็บ เก็บเก็บบนสูงเก็บเก็บเก็บบนสูงเก็บ
คุณพี่จุฑามาศครับอ่ะ เก็บรางวัลกับคุณพี่นะครับ
เก็บเก็บ เก็บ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 
ฝากให้ผมเป็นสะพานบุญครับ
ครับผมขอบคุณครับก่อนแล้วครับผมขอบคุณครับครับหน้าครับ
บุญเหลือ
ครับผมครับครับผม
ครับครับครับ
ครับ ครับผมเย้
สวัสดีครับก็ยัง
เห็นแม่แล้วไม่อยากเลยครับผม
อยู่ใกล้แม่ธรรมดา ครับ
เห็นแม่แล้วดีใจเกิน
ก็ต้องขอบคุณครับนี่ครับ คุณพี่จุฑามาศนะครับที่ได้ support ครับได้ support ให้ค่าขนมน้องบุญเหลือ คุณพี่จุฑามาศนะครับขอให้ท่านมีความสุขความเจริญครับและครอบครัวแล้วก็จะให้ แม่วงเดือนด้วยครับ เอาละครับแม่วงเดือนครับเก็บกันไหมครับแม่วงเดือนครับ
เก็บเป็นโก้
<laughs> นี่ครับ
เก็บเทนก็ได้
นี่ครับคุณพี่
เป็นมาป่ะโอ้ยลองแม่อยู่อ่ะ
จุฑามาศครับให้ค่าขนม
เป็นมา
คือให้ควานเขียวนี่เป็นสะพานบุญนะครับ เป็นสะพานบุญต่อครับ
เอานี่
ก็คุณพี่จุฑามาศแล้วแต่ควานเขียวจะทำยังไงก็แล้วแต่กันครับอ่ะ
เอาบุเก็บเก็บ มวย
ครับ
มวยเนี่ยเก็บเอานี่เก็บเอาเอา
<laughs>
แต่ความจริงบนบ้านเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บเก็บ
เก็บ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 อ่ะ
ลงมาไหม
เก็บอ่ะเก็บคร
เก็บเก็บ
ับนี่ครับ
ครับเก็บ
ขอบคุณนะครับคุณพี่จุฑามาศครับ
เก็บบุสูบนสูงบนสูง โอ้แม่เนี่ยมาพูดปุ๊บว่าอะไรดี
คุณพี่จุฑามาศขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอาจ้าสวยเลยสวยบุสูงเลยสวย
ขอบคุณครับคุณพี่จุฑามาศนะครับขอให้ท่านมีความสุขความเจริญครับคิดสิ่งไหนขอสมความปรารถนาครับ
ขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นไอเดียของผมนะครับที่ผมพาน้องบุญเหลือมาหาแม่ก็คือ เขาฝึกรูปมีพื้นฐานนะครับน้องบุญเหลือพอมีพื้นฐานก็นี่ครับ จะง่ายครับ ทีนี้ก็ให้ผมนี่เป็นสะพานบุญต่อครับคือว่าแล้วแต่ควานเขียวจะ ทำยังไงก็แล้วแต่ควานเขียวให้ผม มาเรียกว่าอะไรครับ เป็นหูเป็นตาครับให้กับน้องบุญเหลือกับ แม่วงเดือนครับ ก็ให้ค่าขนมครับ ค่าขนมน้อง นะครับน้องบุญเหลือขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งไหนขอสมความปรารถนาครับ ได้ support กับสัตว์ใหญ่สัตว์โตครับช้างนู่นครับไม่สนใจแม่นี่ครับคือเขามีพื้นฐานจะไงแต่ก่อนจะไม่เป็นอย่างนี้ครับน้องบุญเหลือครับที่อยู่กับแม่ครับจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ จะไม่เป็นอย่างนี้ครับ แต่ตอนนี้คือเขามีพื้นฐานแล้วก็จะง่ายครับจะง่ายจะปล่อยเขาอย่างนี้นะครับ เนี่ย เดินเล่นแม่บ้างเล่นกับคนบ้างอย่างนี้ แต่ก่อนนี้ ไม่ได้ปล่อยอย่างนี้นะครับ คือจะอยู่กับ อ้อมกอดแม่อย่างเดียวครับ แต่ก่อนเพราะว่าปล่อยเขาไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโอ้โห คือยังไม่รู้ภาษาครับ แต่ตอนนี้ครับดูครับ นี่คือสิ่งที่แบบ อยากให้ FC ทุกท่านได้รับชมกันคือนี่ครับ คือความรัก ความคิดถึงคำว่าครอบครัวครับ แต่ที่ผูกแม่ไว้นี่คือเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าแม่เขาเป็นช้างที่ตื่นกลัวบิ๊กไบค์ครับ ได้ยินเสียงบิ๊กไบค์ไม่ได้ครับ จะตื่นตกใจวิ่งอย่างเดียวนะครับนี่ครับแม่เขา น้องมุนเอ๋ ครับขอบคุณและขอบคุณเองนะครับคุณพี่จุฑามาศครับ และครอบครัวจากเพชรบูรณ์นะครับ คุณพี่จุฑามาศอยู่เพชรบูรณ์นะครับ นี่ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งไหนขอสมความปรารถนา และก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับน้องบุญเหลือกับแม่วงเดือนครับ หรือกับน้องโมเมครับ หรือพี่น้องชาวช้างสุรินทร์ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทุก ๆกำลังใจนะครับ โอ้ฝนตกแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะพาน้องบุญเหลือกลับบ้านแล้วครับถ้าสถานการณ์นี้ครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโมเมด้วยนะครับ1ไลค์1กำลังใจครับ1ไลค์1กำลังใจครับ นี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ1ไลค์1กำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ